พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ สุขศึกษาและพลศึกษา
ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพ ความสำคัญและประเภทของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อมนุษย์ การอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีจะทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีจิตใจที่สดชื่นแจ่มใส แต่ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี จะส่งผลทำให้สุขภาพทรุดโทรมได้ สิ่งแวดล้อมแบ่งเป็นสองประเภท ได้แก่ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น อาคารบ้านเรือน ตึก ถนน รถยนต์ ปัญหาสิ่งแวดล้อมและผลกระทบต่อสุขภาพ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ปัญหาอากาศเป็นพิษหรือมลพิษ อาจส่งผลให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ ปัญหาน้ำเน่าเสียหรือมลพิษทางน้ำ ทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำหรือโรคติดต่อทางน้ำได้ ปัญหาเสียงดังหรือมลพิษทางเสียง ทำให้เกิดความรำคาญและส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมโทรมและถูกทำลาย ทำให้เกิดภัยธรรมชาติ ปัญหาจากการตั้งถิ่นฐานที่ไม่ถูกต้อง ทำให้เกิดแหล่งเสื่อมโทรม ชุมชนแออัด ส่งผลให้มีโรคระบาดเกิดขึ้นได้ง่าย ผลของการมีสุขภาพที่ดีและสุขภาพที่ไม่ดี ผลของการมีสุขภาพดี ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก สุขภาพจิตดี มีความสุขทางใจ ไม่เครียด ควบคุมอารมณ์ได้ดี มีสมาธิในการทำงาน ทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ดี ผลของการมีสุขภาพไม่ดี ร่างกายอ่อนแอ เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย จิตใจมีความวิตกกังวลไม่มีความสุข เกิดอารมณ์และความเครียดได้ง่าย ขาดสมาธิในการทำงาน ทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันไม่คล่องแคล่วว่องไว เสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ถ้าสุขภาพไม่ดี อาจจะต้องหยุดเรียน ทำให้เรียนไม่ทันเพื่อน ผลการเรียนไม่ดี